โอเค ลังนี้ลังที่สอง ลังนี้ลังที่สองนะ ลังที่สอง อืม มาจากพัฒนาการนะคะ พัฒนาการกทมเขตหลานหลวง อุ้ย อันนี้มาจากหลานหลวงเลย หลานหลวงอะมนไปบ่อยนะ ชอบไปซื้อพวกกล่องพวกพลาสติก พวกแบบ เอ่อ ขวดพลาสติก พวกอะไรเงี้ยค่ะ หลานหลวงไปบ่อยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราแกะกล่องนี้กัน หลานหลวงมาจากกทมนี่เอง ใกล้ๆ ที่จริงอ่ะ ลูกค้ามาขายผ้าให้มนบ่อยนะ เพราะว่าจากกรุงเทพมา จากกทมมาหัวหินมันประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ หรืออาจจะให้ลูกค้าตีไปเลยสามชั่วโมง เต็มที่อ่ะคือสามชั่วโมง ถ้าจะมองว่ามาเที่ยวด้วยก็มานะคะ มาเที่ยว มาเที่ยวมาหากัน แล้วก็เอามาขายได้เลยค่ะ ขนผ้าเอามาขายได้เลย อืม ก็มองว่ามาเที่ยวมาหากันได้ หรือจะไม่สะดวกก็ส่งมานะคะ เดี๋ยวมนดูให้ ในกรณีที่ไม่สะดวกก็ส่งมาได้เลยนะ เราก็จะเช็คกันแบบนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ส่งมา ถ้าไม่สะดวกก็นะคะ ส่งมา มนก็จะเช็คให้ แล้วก็ว่ากันไป อันนี้เป็นอะไร เรามาดูกันนะ อุ๊ย กางเกง กางเกงสวยนะ กางเกงลายงามนะคะ กางเกงลายงาม เป็นของ กางเกงผ้าไหม ยี่ห้อวันดี ยี่ห้อนะคะ วันดี Luxury Style วันดี Luxury Style นะคะ ดูนะ ใครชอบตัวไหนก็ดูเอาไว้ก่อน เนี่ยลายสวยค่ะ เป็นลายแบบวิถีชีวิตเรื่องราวต่างๆ นะคะ ยี่ห้อวันดี Luxury Style อ่ะ เราอะเป็นประเภทที่แบบว่าพอจับผ้าปุ๊บแล้วเราไม่รู้เป็นอะไร คือหนูจะต้องพับเอาไว้ตลอด เออ แกะแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะโยนหรืออิเละเขะขะได้ คือเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นระเบียบ ถ้าแกะถ้าอะไรแล้วเนี่ยจะต้องพับ จะต้องวาง จะต้องปราณีตอะค่ะ กับผ้าไหมเนี่ย เออ วันดี Luxury Style นะคะ เป็นงานแบรนด์ เขาทำดีนะ ยี่ห้อนี้สวยนะคะ ของวันดี Luxury Style อ่ะ ดูนะ ถ้าชอบก็ตัวหนึ่งซื้อมือหนึ่งก็หลายตังค์อยู่ค่ะ ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม ซื้อมือหนึ่งหลายตังค์อยู่นะ อ่ะ ลองดูนะคะ ท่านไหนที่อยากจะเอฟนะคะ ก็มนฝากช่องทางการติดตามผลงานของมนนะคะ หรือว่าติดตามดูการไลฟ์สดขายผ้าไหมของมนเนี่ย ชื่อเพจว่ามนตรามหารานีนะคะ ชื่อเพจภาษาไทยเลยค่ะ มนตรามหารานี แล้วก็ใครที่จะขายก็ทักมาขายที่เพจนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะ พิมพ์มาได้เลย มนตรามหารานีรับซื้อผ้าไหมแท้นะคะ รับผ้าไหมแท้นะ ไหมแท้หรือผ้าทอมือต่างๆนะคะ มนรับนี่ วันดี Luxury Style นะคะ กางเกงนะ ใหม่ๆเลยค่ะ ลูกค้าเหมือนมือหนึ่งเลยอะใหม่กริบเลย สวยแล้วก็ยังใหม่อยู่ ใหม่มาก ซื้อใหม่ก็ ซื้อใหม่ก็หลายตังค์อะค่ะ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นผ้าไหมเป็นผืน ไหมมาเป็นผืนแบบนี้ค่ะ สีสดดีนะคะ สีออก สีสวยอะ สีน้ำเงินแบบน้ำเงินที่มีเหลือบ turquoise อะค่ะ เป็นน้ำเงิน turquoise นะ น้ำเงินที่มีความเหลือบของ turquoise ผ้าผืนนี้ก็มาจากวันดี Luxury Style นะ เพราะว่าเขาติดยี่ห้อมาเลย เป็น เป็นของยี่ห้อวันดี Luxury Style เขาจะมี เอ่อ มีลายนะคะ มี number มีอะไรต่างๆ ดีค่ะ ลูกค้าส่งมาขายได้นะ มนรับซื้อเนี่ย ยี่ห้อนี้เลยค่ะ วันดี เห็นไหมคะ V A N D W E นะคะ วันดี Luxury Style ใครมาหาฉัน กางเกงนะคะ กางเกงก็วันดีนะ กางเกงผ้าไหมแท้นะคุณ กางเกงผ้าไหมแท้นะคะ วันดีเหมือนกันนะ อันนี้สีครี สีพื้นนะคะ สีออก สีออกครีมอมแบบครีมอมชมพูอะค่ะ สีแบบเรียบหรูผู้ดีเลยแหละ สีเรียบหรูเลย สีครีมอมชมพูนะคะ สีครีมอมชมพู ต่อมาสีขาวนะคะ สีขาวสวย ยี่ห้อวันดีนะคะ ยี่ห้อ อ๋อ ขออนุญาตค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ของวันดีนะคะ อะไรนะ B Believe เหรอ Believe Premium นะคะ ยี่ห้อนี้นะ Size เอ็กซ์ แอล นะคะ Size เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ Size เอ็กซ์ แอล เลย นี่ น้ำมันกลางให้ดูนะคะ เจ้านี้ส่วนใหญ่ส่งกางเกงมาขายเพียบเลย กางเกงนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็เอวประมาณ สามสิบอะนะคะ เอว สามสิบ ไหมสี่เส้นค่ะ ไหมทอสี่เส้น สวยๆ สีเอ่อ สีขาวครีม สีขาวครีมงาช้างนะ สวย สงสัยเจ้านี้จะมีแต่กางเกงทั้งนั้น นี่ก็กางเกงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมนให้ดูแบบรัวๆเลยนะ กางเกงเหมือนกัน ชอบตัวไหนก็ถามมนมาได้นะ ตัวนี้จะออกขาวเทานะคะ ขาวออกเทาๆ กางเกง กางเกง อ่ะ ตัวนี้ก็กางเกงสีดำนะคะ เดี๋ยวดูยี่ห้อให้ ยี่ห้อวันดี ตัวนี้วันดี Luxury Style นะ อันนี้ออกขาวเทานะคะ สวยลูกค้าทักอะไรมา อืม นี่ เสื้อผ้าไหม เสื้อผ้าไหมนะคะ สวยตัวนี้เสื้อผ้าไหม สวยเลย สวยสภาพดีใหม่ๆด้วยนะคะ สวยเลย นี่ เสื้อนะคะ ตัวนี้ไม่ติดยี่ห้อมา ไม่ได้ติดยี่ห้อมาแต่สภาพสวย เสื้อผ้าไหม คุณดูนะ เสื้อดีเลยแหละ ผ้าไหมแท้ งาม นะคะ สวย ชอบก็เตรียม ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ที่เพจ เนี่ย สวย นะคะ สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวจะได้ไปให้ไวๆให้ เนี่ย ผ้าไหมแท้นะคะ สวย สวยเลย สวยมากด้วย นี่ วันดี Luxury Style นี่ ยี่ห้อติดมาเลยนะคะ วันดี Luxury Style สีแดง แดง Red Wine นะคะ ตัวนี้ Red Wine แดง Red Wine นะ วันดี อ่ะ วันดี Luxury Style ดูนะคะ วันดี Luxury Style อันนี้สีเหลืองดอกคูณ เหลืองดอกคูณนะคะ เหลืองดอกคูณ ต่อมาเสื้อจาก วันดี Luxury Style นะคะ อุ้ยสวยนี่ วันดี Luxury Style เสื้อนะคะ เสื้อ วิดีโอยาวแล้ว เดี๋ยวมนอัดอีกรอบ